กลับมาพบกับรายการทำไปธรรมมารายการที่สนับสนุนให้ทุกท่านนำธรรมะมาไว้ในใจ ยังอยู่กับอาจารย์ธวัชคณิตกุลครับอาจารย์ครับ ดินน้ำลมไฟอากาศธาตุวิญญาณธาตุ แม่ผมสนใจ6ตัวนี้มากเลยครับอาจารย์ครับ
ครับอันนี้เป็นธาตุที่อยู่ในหลักของอภิธรรม
ครับ
ตอนนี้ที่เรามาพูดถึงก็เพราะเราต้องการจะให้เห็นถึงการขับเคลื่อน
ครับ
ในการทำงานของพลังปราณข้างใน
ครับ
เพราะพลังปราณข้างในถ้าทำงานแล้วเนี่ย มันก็จะให้สิ่งที่เป็นพลังกับตัวเราอย่างหนึ่ง ซึ่งภายในนี่เราไม่สามารถจะเห็นได้ ว่าพลังปราณขับเคลื่อนภายในแล้วทำให้ระบบร่างกายเราดีขึ้นแต่อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นผลของการขับเคลื่อนพลังปราณ ยกตัวอย่างการพูด ก็เปรียบ
พูดจากันเนี่ยนะครับอาจารย์
การพูดจากัน
อืม
มันเป็น1 ใน 3กริยา
ครับ
ถูกไหมครับเป็นเรื่องพฤติกรรม
ครับ
1 ใน 3ของพฤติกรรม
อาๆๆ
คือวาจา
ครับ
การกระทำ
ครับ
และความคิด
อืม
พูดทำคิดคิดทำพูดชีวิตของมนุษย์ก็อยู่3อย่าง
ครับ
แต่คุณไปหยุดซะ1 ใน 3แล้วเนี่ย
อืมคือไม่ครบ
หรือเกือบครับหรือเกือบจะไม่หยุดแต่ก็หยุดไปเยอะแล้ว
อืม หยุดไปเยอะแล้ว
เช่นคนเคยคุยกันทางน้ำลายด้วยใช้คำพูดกันอะไรกันเวลาพูดก็ต้องมองหน้ามองตากันสีหน้าค่าตาก็เห็นกัน
อาๆๆครับครับ ครับ ครับ
พลังออร่าก็ส่งถึงกัน
อ๋อ
แล้วอยู่ๆคุณไปหยุดการพูดไปซะไปคุยกันทางไลน์อย่างเงี้ย
ครับครับ
ไอ้พลังปราณหนึ่งในพฤติกรรมเนี่ยมันหายไปเราก็เห็นได้ว่า ความมีชีวิตชีวาของมนุษย์ ไปติดอยู่กับเครื่อง
อืมครับใช่
ถูกไหมครับ เครื่องโทรศัพท์ที่ส่งไลน์เนี่ย มันมาแย่งความมีชีวิตชีวา1 ใน 3ของมนุษย์ก็คือ
โอ้จริงจริง
พูด แล้วการคิด นะครับมันก็อาจจะคิดไปในลักษณะที่ว่าเป็นเรื่องของวัตถุ
ครับ
ไม่ได้คิดของเรื่องจิตใจ
อืมจริงครับ
คุณอ่านในไลน์คุณก็รู้แต่ว่าส่งมาอย่างนี้อย่างนี้แต่จิตใจเป็นยังไงสีหน้าค่าตาไม่เห็นไปละ
อืมๆ ไม่เห็น
ไม่รู้
อืม
ก็ถูกแย่ง
ครับ
ซีนไปอีกแล้ว
จริงครับ
ถูกโทรศัพท์มือถือแย่งซีนไปอีกแล้ว แล้วก็ความคิดนั้น ออกผลักดันออกมาทางวาจา มันก็ขับเคลื่อนปราณแต่ถ้าความคิดนั้นไปผลักดันออกมาทางไลน์
ครับ
มันเป็นพลังฟิสิกส์ ถูกไหมครับฟิสิกส์ก็คือแสงสีเสียง
อาครับ
นะครับแต่มันเป็นฟิสิกส์ที่ขับเคลื่อนโดยที่เราไม่รู้ว่ามันให้ผลยังไงบ้าง
อืม
แล้วการกระทำขณะที่เราคุยกันเราก็มีกิริยามีอะไรต่ออะไร
อาๆสังคมก้มหน้า <laughs>
ไม่ใช่ว่าสังคมก้มหน้า เขาจะเรียกว่าสังคมก้มหน้า แต่เวลาเราคุยกันนี่เราเงยหน้า สิ่งสำคัญที่จะได้ออกมาก็เป็นคำคุ้นเคยแล้วก็นิยมกันอยู่ทุกวันนี้ก็คือแสงออร่า
อ๋อ
นะครับ เรื่องออร่านี่ ถ้าใครรู้ประโยชน์ นะครับทั้งทางนอกก็คือเรื่องของพฤติกรรม
ครับ
และประโยชน์ทั้งทางในก็คือเรื่องของวิบากกรรม
อ๋อ
วิบากกรรมคือผลกรรมที่เราได้ทำไว้
ครับ
ผมเคยพูดไว้ครั้งหนึ่งว่าวิบากกรรมจะอยู่ในตนในตัว แฝงอยู่ในตนในตัวเรา
ครับ
และ พฤติกรรม ก็จะอยู่ ที่ตัวตนตัวตนนี่ไม่ต้องอธิบายก็คือตนตัวตนก็คือคนนี่แหละ
ครับ
พูดคิดทำทำพูดคิด แต่วิบากกรรมมันซ่อนอยู่ข้างในเป็นตัวตนของเรา
อืม
บางคนบอกว่าตัวตนอะไรผมไม่สนใจผมเอาแต่ แค่ตนนอกตัวก็พอแล้ว
พอแล้วเออ
พอนั้นออร่าของคุณไม่แจ่ม
อืม
ออร่าก็คือราศีอันดับแรกเลยนะครับราศีบนใบหน้าราศีตามตัว ออร่าชั้นที่สอง เราเรียกภาษาว่ารัศมี ก็อาจจะโบราณไปหน่อยนะครับ
อาๆๆๆเออๆๆ
และออร่าชั้นที่สามคือรังสี แต่ว่ารังสีอันนี้เราจะคุ้นๆ สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี
ลมใส่อาครับ
พระเท้ามหาพรหมรังสี
ครับ
เพราะฉะนั้นรังสีเนี่ย มันมีประโยชน์ขนาดไหน ที่จะให้โชคให้ลาภให้คุณกับคุณ
อืม
และราศีมีประโยชน์ขนาดไหน
ครับ
ที่ทำให้คุณเนี่ยดูมีชีวิตชีวา และรัศมีคุณในท่ามกลางเนี่ยออร่าชั้นกลางเนี่ย
เออจริงเนาะ
มันจะต้องสื่อถึงกัน
ครับ
ด้วยตนด้วยตัวตนและตนในตัวไม่ใช่สื่อกันเพียงแค่ เครื่องรับโทรศัพท์
เท่านั้น
เท่านั้น
ครับวันนี้นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ธวัชคณิตกุลนะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ แล้วก็ขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับบริษัท SC Asset Corporation จำกัดมหาชนแล้วก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ชมผ่านไทยทีวี Global Network 177 ประเทศทั่วโลกนะครับดูรายการของเราย้อนหลังได้ที่ YouTube แล้วก็ Facebook เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับมีความสุขสุขภาพทั้งกายและใจแข็งแรงขอบคุณครับสวัสดีครับ
สังขารนี้ไม่ใช่ของเรา เราไม่ใช่เจ้าของสังขารนี้ พระพุทธศาสนานี้เป็นของเรา เราเป็นเจ้าของพระพุทธศาสนานี้ เรารักสังขารพอประมาณ เรารักพระพุทธศาสนาสุดประมาณ
เราไม่ได้ปฏิเสธนะคะว่าคนเราเนี่ยแสวงหาความรื่นรม แต่ว่าความรื่นรมเนี่ยต้องไม่พ่วงเอาไว้ด้วยสิ่งที่ มอมเมาหรือว่าทำให้เราเนี่ย คิดผิดคิดพลาดนะคะเพราะฉะนั้น ประเด็นของการที่เราจะต้องติดต่อสื่อสารกันเนี่ย